มาเที่ยวด้วยกันค่ะทุกคนกับที่นี่รัตนบุรีจันทบุรีโฮมสเตย์ค่ะ เราเก็บบรรยากาศช่วงเย็นแล้วก็ช่วงค่ำคืนของที่นี่มาฝากกันก่อนเลยนะคะ ขอบอกเลยว่าที่นี่คือบรรยากาศดีแล้วก็สวยมากๆจริงๆค่ะทุกคน เริ่มต้นกันที่โซนด้านหน้าค่ะ นี่จะเป็นจุดเช็คอิน และอีกฝั่งก็จะเป็นคาเฟ่ของที่นี่ค่ะ วันนี้เราเก็บบรรยากาศช่วงเช้ามาฝากนะคะ ขอบอกว่าช่วงที่เราไปคืออากาศกำลังดีเย็นสบายมาก ชิลสุดๆเลยค่ะ แบบนี้เลย พาทุกคนไปดูด้านในนะคะ เดินเข้าไปก็จะเจอกับจุดวัดอุณหภูมิตรงนี้เลยค่ะ นี่ก็คือจะเป็นโซนหน้าห้องของเรานะคะ วันนี้เราพักห้องสิบคนแบบจุกๆค่ะ อยู่โซนด้านหน้าแบบนี้ บรรยากาศหน้าห้องก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ที่นี่คือมีห้องพักเยอะมากค่ะ รองรับนักท่องเที่ยวได้เป็นร้อยเลยนะคะ โซนด้านหลังค่ะ จะเป็นห้องอาหาร แล้วก็อยู่ติดกับห้องครัวแบบนี้เลยค่ะ มื้อดึกเราก็กินบุฟเฟ่อาหารทะเลเติมได้ไม่อั้นแบบจุกๆเลยค่ะ ส่วนโซนถัดไปก็จะเป็นจุดที่เราไปล่องแพด้วยกันนะคะ นี่ก็จะมีชูชีพให้เราใส่ และนี่ก็คือจะเป็นแพค่ะ ก็จะล่องแพชมเหยี่ยวเป็นกิจกรรมของที่นี่ คลิปต่อไปเราไปล่องแพกันค่ะ